Play with friend เฮ้ยไม่ใช่
ลาก่อน
เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงสะท้อนในในดิสเลย
อ๋อเพราะว่ากูใช้ฟังก์ชันของกู
No way
<laughs>
อ่ะ
กด
ใครอันนี้ใครถือวะ
กดถ่ายไง ไลท์เมาส์
นี่เหลวเดี๋ยวมาเอาไฟฉายด้วยเร็ว
ไม่ฉายอย่าลืมไปฉายนะ อันนี้ใครถ่ายเนี่ย อันนี้หน้า อันนี้ใครเนี่ย มึงยิ้มกัน
เหลว
อันนี้กู
ใครยิ้มคว่ำเนี่ย
<laughs> กูเอง
<laughs> แล้วแล้วกูไม่รู้ว่ากูหน้าอะไร กูเป็นหน้ายังไงอะขอขอกล้องหน่อยดิ
หน้าอูวูอ่ะ
ขอชิม
อูวูสีเหลือง
ขอดูกล้องหน่อยดิ เฮ้ย
หน้ามึง
เฮ้ย
หน้ามึงอู๋ไอ้เหี้ย
แล้วกูมันต้องสลับยังไงอะ selfie mode
กด R กด R
<laughs>
เออเว้าว
อ่าอ่าใครใครถือกล้องอะ
กูก็ได้
ไปไป
กูอยากเป็นช่างกล้องมืออาชีพมา
อืม
อืมอู้หู
นานแล้ว
ไป go
เออเว้าว
อันนี้เหรอทางเข้า
ไม่มี
Underworld
Underworld ข้างล่างมีอะไรปะวะ ข้างล่างมันข้างล่างมันไม่เห็นมีอะไรเลย
มันเป็นโล่งมากเลยว่า
เออก็ไม่มีอะไรไง
ไป
เนี่ยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
น่ากลัวจังเลย
รอริวก่อนรอ
ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่รกร้างเป็นถิ่นที่ทุรกันดารมากเรากำลังจะค่อยๆเดินไป
รีบตามเพื่อนก่อนดีกว่าไอ้เกมมันมืดจังวะ
โอ้ ข้างในค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับเนี่ย
จริงครับค่อนข้างน่ากลัวเลย
กูกูไม่ได้กดอัดไอ้เหี้ย
อ้าว
<laughs>
อ่าครับทุกคนในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดจนได้มันมันสูงมากๆเลยเราไม่รู้ว่าข้างบนนี้จะเจอกับอะไรบ้าง
โอ้ข้างล่างน่ากลัวมากเลย
สลับภาพกลับไปเลย
มึงเห็นในจุดขาวๆปะ
ไหน
นั่นเห็นปะจุดขาวๆอ่ะไม่งเหมือนดวงอาทิตย์เลย
ไหน
เห็น
เออแม่งโคตรแปลกเลย
อืม ว่าเดินหาเลยดีกว่า
ไปไปวิ่งหาเลย
<laughs>
go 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 ถ้ามีอะไรก็ให้หลิววิ่งกลับบ้านไป
เอาเทปเอาเทปกูไปเปิดด้วย
เออเอาเอาเอาเทปเอาเทปไปให้ได้ มันมีอยู่เราเหลือถังออกซิเจนเหลือแค่ครึ่งถังนะต้ม
ตอนนี้ตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วชั้นบนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยเรากำลังเดินลงไป
โอ้
แบตหมดยัง
สี่สิบเอ็ด
โอเค
รอยนั่นสิครับมันเหมือนรอยคนเลย
อืมต้องเอาหินไปเล่นขี้เกียจวิ่งใช่ไหมขี้เกียจเอาตัวหินใส่ชีพหาย
น่ากลัวมากเลยครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ประตูประตู
ประตูเปิดปิดเองครับดูเหมือน
น่ากลัวมากครับ ประตูมันเปิดปิดเอง
ที่นี่ยังมีพลังงานอยู่ <laughs>
แบตเหลือยี่สิบเจ็ด
มันจะบีบทับกูไหม
ก็รีบวิ่งเข้ามาดิ
หนึ่งหนึ่งหก
รีบ
ลอยลอย
สี่
วิ่งเข้ามา รีบวิ่งเข้ามา
ได้ อุ้ย
เฮ้ย เอาประตูมันเปิดปิดเอง เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใครเปิดเพลงอะไรใครเปิดเพลง
<laughs> เสียงงง เฮ้ยอะไรตรงพื้นนะต้ม
ไหนวะ
ไหน
เฮ้ยนี่มันกระดูก
ฮะ
นี่มันกระดูกเก็บเลย
กระดูก
เอ้าเนี่ย เอามันถือได้อย่างเดียวอ่ะ
เก็บแล้วได้ได้เป็นหลักฐาน
มันหลักฐานเหรอ โอ้ย
ได้ได้เงินได้เงินเพิ่มเว้ยตอนตอนเรามันกลับขึ้นไปแล้ว
ทางแยก อุ้ย
โอ้ย
อ้าวประตูเปิดได้มันบอกอยู่
เฮ้ยเราควรจะกลับแล้วนะออกซิเจนเหลือแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เออ
เราเราควรจะกลับแล้วออกซิเจนใกล้หมดออกซิเจนใกล้หมดกลับเถอะกลับเถอะ
กลับก่อนไหม
เฮ้ยขอต่ออีกหน่อยเถอะวะไอ้เหี้ย
เอาเอาเออ
กูกูกูต่อกูต่อ กล้องกูแบตยังไม่หมดกูยัง
ไอ้เหี้ยหรือไปไหนแล้ววะ
หลิวเข้าไปข้างในแล้วหลิวเข้าไปข้างในหลิวเข้าไปข้างใน
กูยังสู้ต่อ
ไม่หลิวไปไหนวะ
กูยังสู้กูยังสู้ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมันหมดเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยตบไปตัว
เฮ้ย เหี้ย มันกำลังเข้ามันกำลังเข้ามาใกล้
เร็วนี่ว่าเร็ว
มันกำลังเข้ามาใกล้
เร็วนี้มานี้มานี้มา
เฮ้ยแบตหมดหมดพอดีหมดพอดีหมดพอดีไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เร็ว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  ไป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  อยู่ข้างล่างนี่เอง
เหี้ยแม่งเดินเป็นเพื่อนเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทางทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
เป็นดัก เป็นดักมัน อยู่อยู่กับไอ้เนี่ยไอ้ใครเดินมาแล้ว
อยู่กูอยู่กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกูค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
วิ่งวิ่งเอาไอ้เหี้ยแม่งแม่งมีเหนื่อยด้วย
ระวัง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 เอาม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 า
เฮ้ยมันมีเหนื่อยด้วยเหรอโอ้โหแม่งมีเหนื่อยด้วยโอ้โหเหลือจะเชื่อ
มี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 ค่อยๆมาระวังประตูหนีบลงประตูหนีบ รอก่อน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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมกล้องต้องมี
เหี้ยเรา โอ้น่ากลัวจังเลยโอ้
เนี่ยฮะแล้วทำไมแม่งมาทำไมฉากงี้วะไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ไม่มีเลยวะคนถือกล้องไอ้เหี้ย
อืม
กู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเจ็บมาก
เออแล้วเรากล้องเอากล้องเราไปถ่ายฟิล์มอ่ะอันไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนไหน เอ่ออ่าฮะ เอ้ยโยนลงไปทั้งอันเลย
ไอ้เหี้ย ระบบอะไรวะ
เฮ้ยค้างค้า
ระบบอัดฟิล์มเออกูก็เป็น
อ่ะ เอาเกมค้างไปละ อ่ะ
อ้าวออมสินหายไปแล้วออมสินหลุดไปแล้ว
อ่ะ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 
เอาสิหลุดไปแล้วไอ้เหี้ยหลุดมายัง
อะไรอ่ะ
หลุดไปหลุดไปหน้าล็อบบี้ยัง
เหี้ย เอ็กซ์ไซวิดีโอหลุดเลย
เรียนรู้ทางชีวิตจริง
ไป รีห้อง
ต้อง
มา
ไป
รอบนี้เราจะถ่ายได้เยอะกว่าเดิมเนี่ย
เราจะถ่ายทุกเหตุช็อตทุกทุกเหตุการณ์เลยเนี่ย Modern Flashlight ลอง flashlight
เฮ้ยลอง flashlight วิ่งวิ่งเอาไฟฉายไปชนเลยมาแต่เราไปเจอผีกัน
เป็น ก็ อะไรคือ Hugger วะไอ้เหี้ย
อ่ะ
Gadget
เออเอ้ย จื้อเกือบค้างแล้วเมื่อกี้
อ้าว Chopstick
<laughs>
เฮ้ยใครใครกดถ่ายไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <chuckles>
กูกูถ่ายกูถ่ายถ่ายตอนเปิดไง
อา
เออเปิดจุ๊บเปิดจุ๊บ
เออ ไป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 กูกูกู
เอาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงเรียน
<laughs>
<laughs>
กูไปฉายตบ ไปฉายตบ
ไม่ใช่
ตบตบ
มันตบได้ด้วยเหรอ
มันมันขยับไงมันขยับแบบขยับมือไปตีได้
อ๋อ
ไปไป
อ๋อบันไดอยู่ตรงนู้นนี่หว่าไอ้เหี้ย
ต้มแม่งเดินแบบตัวเบี้ยวอะ
เออฟิสิกส์มันสมจริงแบบว่าออมสิน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรตกพื้น
เฮ้ย
เจอเราเจอ Shopee
อะไรวะอะไรคือ Shopee เหมือนเฟอร์บี้เลยอ่ะ
อะไรไหน
นี่
เนี่ยครับ
เนี่ยแหละเหมือนเฟอร์บี้เลยอ่ะ อ่ะชี้ให้ดูถือให้ดู ประตูเปิดปิดเองได้ประตูเปิดปิดเองได้ผีหลอกวิญญาณหลอน
ดูเหมือนที่นี่จะมีพลังงานเหลืออยู่นะครับ
เสียงแม่งก้องสถานรู้
ใช่ครับน่ากลัวมากเลย
ตอนนี้แหละสามสิบแปดจะเอาไปถ่ายสิ่งนั้นละ สามสิบแปดกูจะถ่ายให้คุ้มที่สุดเลย
จะไปทางไหนดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่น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 
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันมนุษย์กลางกาโอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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 
โอ้ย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 ตัวอะไรอะตัวอะไรไปเร็วไปเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
โอ้ยเหี้ยขนลุก อะไรวะอะไรวะ
เหี้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยนั่นมันตัวอะไร ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้เหี้ยเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ขอเถอะวะไอ้เหี้ย
เออดูนั่นดิดูนั่นดูเจ้านั่นดูเจ้านั่นนั่น ไม่โกด เฮ้
เฮ้ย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 
ยเฮ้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 ย อะไรอะไรอะ
เฮ้ยกล้องหมดแล้วกล้องหมดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเพลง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 
ไม่รู้ไปแล้วไอ้
เก็บเฟอร์บี้กลับไปด้วย เก็บเฟอร์บี้กลับไป ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
ไหนไหนไหน
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
สวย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 
เหี้ยเกมเกมโง่ๆอย่างนี้
อืมเฮ้ยนี่อะไรเอ้ยส
เอากูพูดพูดไทย
สปริงไง
นี่บอกฟาสโมยไอ้เหี้ยขนลุกเลยไอ้เหี้ย
เออ เก็บ
เฮ้ย
ขี้
เนี่ยเอาไปฟาดเอาไปฟาดมอนเมื่อกี้
อืมอืม
ไม่เอาสิ่งกูโยน
อี
เหี้ยคลิป
อืม
โอ้โหขนลุกไอ้เหี้ยขนลุกไม่เลิกเลยสัส อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไอ้ชุบปิดเลยเหี้ยกูได้ยินเสียงด้วยเฮ้ยเออ
ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ข้างนอก
กูลองขึ้นบนบ้านนี้เผื่อมันจะไม่ไม่บักไม่แหลก
Extract วิดีโอ
โอ้โหค้าง เฮ้ยเอ้ยไม่ค้างเอ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแผ่นแผ่นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยได้แผ่นแล้ว
เออไปเปิดข้างใน
เอ้ยได้แผ่นแล้วได้แผ่นแล้ว มาเช็คดิ
ไปเปิดข้างใน
เออ
เอาเอาอัปโหลดเลย
เฮ้ยลอง flashlight วิ่งวิ่งเอาไฟฉายไปชนเลยมาเดี๋ยวเราไปเจอผีกัน
ใครว่าอยู่ดี having fun
แต่ว่ายูเจียวิ่งฟัน
<laughs> ตีไม่พูดด้วย
ถ้ามันใส่ซาวด์แทร็กอะมันหลอนเหี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นว่าฟังบรรยากาศดีเหี้ย
เฮ้ย เหี้ยน่ากลัวว่ะ
เราเจอ Shopee
Shopee ถ่ายอะไรวะ
ถ้ามองดูดีๆมันมันจะเป็นรูปเหมือนคนยิ้มเว้ยถ้ามองดีๆอะ
เห็นดวงอาทิตย์ป่ะ
นี่
โคตร fake เลยเหี้ย <chuckles> เดี๋ยวดูดูช็อตช็อตหลังจากเนี้ยไอ้เหี้ยอันเนี้ยของจริง
ประตูเปิดปิดเองได้
เอ้ย
เฮ้ย
กล้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย save ลง
เหี้ย
โอ้โคตรเลียวอะ
save เร็วไปเร็วดีเร็วดีเร็ว
กล้องหล่นเลยอะกล้องหล่นเลย
โคตรเลียวเลยเหี้ยโคตรเลียวอะเลียวเรียลลิตี้เหี้ย
เยตี้ ตัวอะไร ตัวไรตัวไรมีตัวไร
นั่นน่ะเห็นปะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหกูถ่ายโคตรเลียวเลยเหี้ย
เฮ้ย save เลย save วิดีโอเลยแปดดูนั่นดูเจ้านั่นดูเจ้านั่นนั่น
ดูนั่นดิดูนั่น
ไม่กด
<chuckles>
ไม่ได้เสียงต่อท้าย
เฮ้ยลอง flashlight วิ่งวิ่งเอาไฟฉายไปชนเลย Go to bed
อ่ะ
มึงดู
ทำไมท่านอนมัน
ดูท่าหรออาทิตย์ป่ะ
ไอ้เหี้ยใครแม่งมองกูวะไอ้เหี้ย ใครแม่งมองกูนอนนี้
ประตูเปิดปิดเองได้ ทำไมกูได้ยินเสียงตัวเองวะ
ไอ้เหี้ย เข่าไปสัส
เฮ้ยลอง flashlight วิ่งวิ่งเอาไฟฉายไปชนเลยมาแต่เราไปเจอผีกัน
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงเรียน เราเจอชอปปี้ ครับ เห็นดวงอาทิตย์ป่ะตรงเนี้ย
ประตูเปิดปิดเองได้ เร็วไปเร็วหนีเร็วหนีเร็ว ตัวอะไรตัวไรตัวไรมีตัวไร ดูนั่นดิดูนั่นดูเจ้านั่นดูเจ้านั่นนั่น ไปโกด